ก็โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยอือฮึคลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Nikke นะครับผมก็เป็นเรื่องด่านหน้าเช่นเคยกับชื่อตอนว่าอาวุธใหญ่ให้หุ่นยนต์ยักษ์อืมหุ่นยนต์ยักษ์น่าจะมีคนเดียวนะผมไม่ talos นั่นเองน่าจะใช่โอเคมาดูกันเลยอืมนี่กับสายกันคือคลังอาวุธนั่นเองนะผมอ่าสวัสดีค่ะอ่ากิโลนะโอ้ไม่เจอกันนานเลยครับผมอืมอืมผมเพิ่งได้เธอมานะเอินเอินฮวาเนี่ยอืมนี่เธอหน้าไม่คุ้นนะอ่าส่วนนี้ก็อ่าว่าไงเอินฮวาฉันเอง <laughs> มาอีกแล้ววันนี้เฮ้ยจักก่อนอีกแล้วอืมที่ว่าอีกแล้วนะมันหมายถึงยังไงฮะเออปกติฉันจะซุกอยู่ไหนแค่ talos ตลอดนะคะเออคุณไม่รู้จักหน้าตาฉันก็ไม่แปลกหรอกนะอืมฉันกิโลค่ะยินดีที่รู้จักนะคะอืมแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะฮะอืมก็มาดูอาวุธนะคะอ่าที่ฉันใช้อยู่นะมันพังไปแล้วแต่พอฉันจะส่งซ่อมน่ะผู้จัดการก็แนะนำให้ฉันมาที่นี่ค่ะเขาบอกว่าที่นี่น่ะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกอย่างเท่าที่นึกออกเลยนะคะอ่าก็เป็นคลังอาวุธมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะนี่นายบอกเธออย่างนั้นจริงๆเหรออืมเป็นไงล่ะฉันหาภาระให้เธอได้แล้ว <laughs> แกงน้ำแกงไม่รู้นะเขาพูดไงก็ได้เอาเลยเอ๊ะเออเธอหมายถึงว่าเชิญเดินเชิญดูได้เลยตามสบายนะนี่เป็นล่ามใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณนะคะอืมอืมเออนี่คุณอึนฮวาคะอืมว่าไงพวกนี้น่ะมันเหมือนไม่ใช่ขนาดที่ฉันหาอยู่เท่าไหร่ค่ะพอจะมีขนาดอื่นบ้างไหมคะอืมน่าสินะพวกนี้คงจะใหญ่เกินไปสำหรับยายเปียกอย่างเธอ <laughs> ปากดีเหลือเกินนะผมไหมเข้าไปข้างในกันแล้วกันเข้าไปข้างในแล้วเลี้ยวซ้ายน่าจะมีพออืมพวกที่พอดีกับเธออยู่บ้างนะอืมโอเคขอบคุณนะคะอืมอืมขอโทษที่รบกวนอีกครั้งนะคะอ่าแต่ว่าอะไรอีกล่ะพวกนี้เหมือนจะเล็กเกินไปหน่อยเหมือนกันนะคะอ้าวมีที่ใหญ่กว่านี้หน่อยไหมคะเล็กใหญ่เกินไปเล็กเกินไปก็ไม่ได้ใหญ่กว่านี้เหรอคิดว่าตัวเท่ามดอย่างเธอน่ะจะใช้กระบอกใหญ่ขนาดนั้นได้หรือไงปากดีจริงๆนะเธอเอออืมฉันไม่ได้เอาไปใช้เองหรอกนะคะอ้าวหมายความว่าไงฮะอธิบายมาซะอ๋อคือว่าฉันหาอาวุธให้กับ talos อยู่นะคะโอเคต้องหาอาวุธให้หุ่นงั้นทำไมไม่ให้เจ้า talos อะไรนั่นเข้ามาดูด้วยตัวเองซะล่ะก็คือ talos นะเป็นหุ่นยนต์ค่ะในนี้นะอาจจะแค่เป็นสำหรับเธอนะ talos ได้เป็นตัวเมียเลย <laughs> ถ้าอย่างนั้นต้องส่งคนอื่นมาทำงานง่ายๆแทนแล้วก็ง่ายๆแทนเพราะว่าตัวเองตัวใหญ่กว่าแล้วก็ อืม ก็ไม่สมควรที่จะใช้อาวุธที่ฉันขายหรอกนะอ้าวเธอเป็นคนขายอาวุธเองนะผมเนี่ย ก่อนสงครามนี่เองแซวเล่นแซวเล่น ก็อยู่ให้มันเข้ามาเองซะ ไม่งั้นก็ใส่หัวไปเลยจะโหดไปไหนเนี่ย เออ งั้นคุณจะบอกว่าให้ talos เข้ามาข้างในนี้ได้เหรอคะ ถ้างั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันมานะคะ กิโดออกไปจากห้องเก็บอาวุธ ด้วยความรวดเร็ว นายคงสนุกสนานที่ได้เสียเวลา คบค้าสมาคมกับพวกสมองน้อยอย่างนี้สินะไอ้ไก่อ่อน อยู่ๆจะมาฝากคนอื่นจัดการเรื่องอาวุธ ด้วยผลงี่เง่าพันนี้ได้ไงกัน ฉันละไม่เข้าใจเลยจริงๆ จำว่าเธอที่ไม่เข้าใจเขา เธออะไรผิดเองที่เข้าใจอะไรยากกว่าคนอื่นเขาน่ะฮะปากดีจริง ว่าไงนะ เสียงอะไรน่ะ อ่ะมาแล้วไงมาแล้วค่ะ อืม นี่เพื่อนของฉัน talos ค่ะ ฉันอยากรู้ว่าที่นี่น่ะ ว่าไม่ได้ใช้แทน อาวุธที่แขนขวาของเธอได้ไหมอ่ะ นี่ นี่มันบ้าบอคอแตกที่อย่างยิ่งกว่าที่คิดว่าตอนแรกซะอีกนะเนี่ย อาวุธที่นี่เนี่ยเป็นของสำหรับ Nikke ธรรมดานะ ฉันนี่แบบไอ้ที่เจ้าหุ่นกระบอกนี่ใช้ได้หรอกนะ แต่การสแกนหาอาวุธขนาดใหญ่ในคลังอาวุธต้องพูดหุ่นยนต์ใช่ไหม อนุญาตให้ดำเนินการไหมคะ อย่าได้คิดเชียวนะ ทำไมตาเหลือกเลยล่ะ มีคนจะแซวเอ้น้องหัวเหม่งนะผมแม่ก็อย่าอย่าแซวเลยนะ อนุญาตสิเชิญเลย เอ้เราเราสนุกในประเด็นได้แกล้งที่ได้แกล้งฮึนฮวานะฮะ กำลังสแกน สแกนเสร็จสิ้น มีอาวุธหนึ่งอ่ามีอาวุธหนึ่ง อ่ามีอาวุธหนึ่งกระบอกในคลังอาวุธ ที่ตรงกับอาวุธที่ฉันสวมใส่อยู่ในขณะนี้ เจ็ดหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ๋อ จริงเหรอ ถูกต้องค่ะ อ่าจะให้ไปเอาหาอาวุธดังกล่าวเลยไหมคะแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่าเราเดี๋ยวนะ นี่ talos เปิดห้องคนขับหน่อยสิ โอเค เฮ้ย ขอโทษนะคะที่สแกนไปทั้ง ที่คุณไม่อนุญาตนะ หมดแล้วจะสนุกแล้วผม อ่าระบบรับคำพูดของมันนะ อืม ระบบรับคำพูดของมันนะคงไม่รับคำสั่งของผู้บัญชาการเข้านะคะ เหมือนเราจะรู้เรื่องอยู่แล้วนะเรา เหมือนเราจงใจกวนกวนติง กวนตีนเองทำงานระบบแบบนี้เนี่ย แต่ว่า อ่าดูเหมือนว่าคุณจะมีอาวุธที่เหมาะสมกับเราอยู่นะคะเพราะงั้นอ่ะขอเราดูหน่อยได้ไหมคะ ปกติอาวุธของ talos น่ะจะต่างทำพิเศษ ในหาของที่ทำเสร็จอืมไว้ได้แบบนี้ได้ยากมากเลยเกินค่ะ เฮ้ย พองี้สินะ นายได้พาเธอมาที่นี่นะแก่ก่อนมาแกล้งฉันเนี่ยฮะ นี่เราช่วยกันหน่อยไม่ได้ยังไงฮะเอินทวาเออขอแค่นี้เอง อืมก็ได้แต่แค่ครั้งนี้นะเออปากแข็งเหลือเกินตามมาสิ อ่ะ ขอบคุณมากนะคะ อืมเพราะฉันจะขอดูอาวุธของเจ้าหุ่น นั้นบ้างได้ไหม อืมได้สิคะเชิญเลย โอเคนะผมก็ กิโลกับอึนฮวาเข้าไปในในคลังอาวุธแต่ก็ไม่กลับมาไม้คู่ใหญ่ ก็น่าแปลกใจอยู่ที่ความสนใจของพวกเธอนั้น ดูค่อนข้างจะตรงกันเลยทีเดียว <laughs> ก็ยังชั่วหน่อย <laughs> จะได้ลืมจะได้ลืมเรื่องที่เราแกล้งเธอไปใช่ไหม เหมือนเราเหมือนเรามากวนเหมือนผู้บัญชาการเรามากวนตีนกวนตีนทั้งนั้นนะวันนี้ โอเคก็ประมาณนี้เนาะใครชอบไม่ชอบไงก็บอกกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ